สวัสดีจ้า อันนี้บรรยากาศตอนช่วงเที่ยงนะจ๊ะ กำลังสีย่างไป หาซื้อไข่พี่น้อง ซื้อไข่ซื้อขนมปัง หมูหมาเป็ดไก่เต็มตู้แช่จ้ะพี่น้อง แต่อยากกินไข่ค่ะ อยากกินขนมปังจ้ะ อยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะจ๊ะ อันนี้บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงเด้อจ้ะเด้อ ไปสิพาเลาะไปเบิงนะจ๊ะเนาะ เที่ยงแล้ว แดดก็อยากออกแน่บ่ออกแน่แล้วจ้ะ แต่หมอกควันเต็มเลยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า เป็นมาแต่มาเช้านี่เราจะตื่นขึ้นมาตอนประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเช้าเลี้ยวบ่ค่อยเห็นเลยนะจ๊ะเนาะหมอกมันหลายนะจ๊ะ นี่ขนาดเที่ยงแล้วยังบ่จางเลยจ้ะเด้อ ถามว่าหนาวบ่ บ่หนาวพี่น้องแต่มันเย็น มันแค่แบบเย็นๆนะจ๊ะเนาะ แค่เย็นๆ เวลาเว้าก็สิมีไอออกจักหน่อยแค่นั้นแหละนะจ๊ะเนาะ บ่หนาวเด้อจ้ะเด้อ หรือว่าใส่เสื้อหนาก็บ่จักนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า อืม นะจ๊ะ แล้วสิพาไปย่างเบิ่งนะจ๊ะ มื้อนี้สิไปร้าน Co-op นะจ๊ะเนาะ ถ้า Co-op ก็สิคล้ายๆอ่า ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเฮาเนาะจะคล้ายๆกันนะจ๊ะเนาะ เป็น shop ที่ไม่ใหญ่แต่มีทุกอย่างนะจ๊ะ ก็สิมีคนย่างอยู่นะจ๊ะเนาะ เมืองในหมอกจ้ะเมืองในหมอก บ่ได้เอาไม้กันสั่นมานะจ๊ะเนาะ เพราะว่าบ่ได้ชาร์จแบตเตอรี่นะจ๊ะ มันก็มือก็สิสั่นๆจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ล็อกดาวน์ก็แค่ ร้านอาหารบ่เปิดให้นั่งนะจ๊ะเนาะแล้วก็บ่ขายเหล้าขายเบียร์ในร้านอาหารนะจ๊ะ บ่มีหยังมากมายจ้ะนักเรียนก็คือต้องไปโรงเรียนคือเก่านะจ๊ะเนาะ นักเรียนก็ต้องไปโรงเรียนคือเก่า ไม่มีอย่างหรอกจ้ะ ก็แค่ล็อกดาวน์นะจ๊ะล็อกดาวน์ไปคนดื่มคนเมาแค่นั้นนะจ๊ะเนาะ มันจะออกไปพ้อกันข้างนอกได้คือเก่าจ้ะ มามาในบ้านในบ่ ก็ เขาก็ห้ามแล้วจ้ะแต่มันห้ามไม่ได้หรอกนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ โรงหมอก็เปิดอยู่เด้อจ้ะเด้อ หมอฟันก็ยังเปิดอยู่นะจ๊ะเนาะ เห็นไหมจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไกลบ่ได้นะจ๊ะเพราะมันหมอกนะจ๊ะเบิ่งได้ระยะแค่นี้แหละนะจ๊ะเนาะ อันนี้อยู่ในอัน ซอยเขาเอิ้นว่าซอยบ่นะจ๊ะ ซอยแถวบ้านที่อยู่นะจ๊ะเนาะ ย่างลัดเลาะนะจ๊ะ ไปหาซื้อขนมปังนะจ๊ะเนาะ อยู่กับลูกชายสองคนได้จ้ะเด้อ ลูกสาวเขาก็อยู่หอจ้ะ ลูกชายก็หยุด เขานอนย่ำเว้นเขาย่ำคืนเขาบ่นอนจ้ะย่ำคืนเขาอยู่กับคอมเขานะจ๊ะเนาะ อยู่ไผอยู่มัน อันนี้คือทางในซอยเลยจ้ะเด้อ ซอยที่พากันลัดเลาะไป บ้านหลังนี้ประกาศให้เช่า น่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กว้าง บ้านแถวนี้แพงเลยจ้ะเด้อ เพราะมันเป็น area ของพวกที่ว่าค่อนข้างมีตังค์นะจ๊ะเนาะ เราก็เป็นค่อนข้างจะ safe นะจ๊ะเนาะ บ้านแถวนี้นะจ๊ะจะเป็น จะบ่ค่อยมีลักเล็กขโมยน้อยนะจ๊ะเนาะ เขาเอิ้น area ของพวก posh เขาอยู่กันนะจ๊ะเนาะบ้านแถวนี้แพงนะจ๊ะเนาะแถวที่ย้ายอยู่นะจ๊ะ มันสิเงียบสงบมันสิบ่ค่อยมีปัญหาอหย่างนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะยายสิพาไปลัดไปทางนี่นะจ๊ะนะ คือทางลัดของเขาจ้ะ เสียงเขาก่อสร้างบ้านพากันหยุดนะจ๊ะแต่งเติมนั่นแต่งเติมนี่นะจ๊ะเนาะ ล็อกดาวน์ด้วยจ้ะหลายบริษัทก็ปิดนะจ๊ะเนาะ อย่าฟังบริษัทเขาก็บ่ปิดดอกพวกเฮ็ดงานออฟฟิศเขาก็เฮ็ดงานอยู่บ้านนะจ๊ะ บ่แม่นเรื่องใหม่นะจ๊ะสำหรับล็อกดาวน์นะจ๊ะเนาะ คนออกนอกประเทศก็ออกได้อยู่นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าจุดหมายปลายทางประเทศนั่นต้องบ่ล็อกดาวน์นะจ๊ะเนาะ คือจังย้ายนี่สิไปสเปนมันบ่จ้ะ ย้ายก็ไปบ่ได้ ไปอะไปได้แต่สเปนเขาสิให้เขาบ่แค่นั้นนะจ๊ะเพราะว่าสเปนเขาก็ล็อกดาวน์คือกันนะจ๊ะ ทางสเปนเขาก็ล็อกดาวน์คือกันเลยสรุปเลยย้ายก็เลยบ่ได้ไปนะจ๊ะ ถามว่าย้ายไปได้บ่ ไปได้ค่ะออกนอกประเทศได้แต่บ่ฮู้ว่าสิสามารถเข้าในประเทศได้บ่นะจ๊ะ อันคนควันอยู่นี่เขาก็เฮ็ดความร้อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนะจ๊ะมีคนผ่านมาเดี๋ยวหยุดแป๊บนึง เมื่อกี้มีคนยางผ่านนะจ๊ะได้หยุดกล้องนะจ๊ะเนาะเมื่อกี้มีคนยางผ่านแล้วหยุดกล้อง เดี๋ยวนะจ๊ะ ก่อนเขาก็ไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวคือกันละจ้ะว่ามีอีหยัง เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรแปลกใหม่นะจ๊ะคำว่าล็อกดาวน์ คุณอยากร็อกก็ร็อกไปฉันก็ใช้ชีวิตปกติ ไม่ปกติก็แค่ไม่มีเสียงพงเสียงเพลงนะจ๊ะเนาะไม่มีงานลงงานเลี้ยงนะจ๊ะ แค่นั้นแหละจ้ะคำว่าล็อกดาวน์ ของของอยู่นี่นะจ๊ะเนาะ ลูกค้ายังโทรมาเต็มอยู่เลยจ้ะเด้อลูกค้านวดนะ โทรมาส่งข้อความมานะจ๊ะ เขาก็เลยย้อนถามไปว่า คุณเข้าใจคำว่าล็อกดาวน์บ่ หรือว่าคุณคิดจังไดกับคำว่าล็อกดาวน์ เงียบนะจ๊ะเนาะบ่ปาก มึนนะจ๊ะมึน ก็ยังว่าเขาบ่ให้เฮ็ดงานเขาบ่ให้นวดนะจ๊ะเนาะ บ่ได้เงินนะจ๊ะลูกค้าบ่ได้เงินนะจ๊ะ เว้า ถ้าเกิดมาจังใดก็ตอกกักอะไรเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮาฮู้ว่าเฮาเฮ็ดหยังอยู่นะจ๊ะเนาะ บ่เคยเงินลูกค้าบ่เคยงอลูกค้านะจ๊ะทางเนี่ย เพราะเฮาถือว่าเฮาเฮ็ดสุด แล้ว บ่ได้เงินนะจ๊ะ อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำนะจ๊ะ ถามว่าเงินอยากได้บ่ อยากได้ แต่เฮ็ดไปแล้วก็ อันตรายก็อย่าไปเฮ็ดนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า มาจ้ะกำลังสิเข้าข้างหน้าเข้าออฟแล้วนะจ๊ะเนาะ พามาเบิงนะจ๊ะพามาเบิงข้างนอกนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า อันนั้นคือผับนะจ๊ะ เห็นบ่ เขาก็ขายคือเก่านะจ๊ะแต่เขาหันมาให้ไปนั่งมั่วสุมกันอยู่ข้างใน นี่จ้ะ อันนี้เขาด้านหลังนะจ๊ะเด้อเอาพี่น้องจ้าคลิปนี้เขามาจบกันแค่นี้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเขาไปซื้อของก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาไปซื้อของก่อนเด้อเดี๋ยวจังเดี๋ยวจัง พ้อกันคลิปใหม่นะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย พี่น้อง ซื้อของมาเมื่อกี้คนหลายหลาย เมื่อกี้เต็มได้ยังแน่ เดี๋ยวนะจ๊ะนะ ขอบางของก่อนคนหลายค่ะพี่น้อง แต่เขาไม่ได้ปิดนะจ๊ะร้านร้านค้าเขาไม่ได้ปิดนะจ๊ะ มาเบิ่งยายแต้มได้อย่างไรนะจ๊ะเนาะ ไปหาก็ว่าไม่อย่างเราจะพี่น้องจ้ะ ได้ไข่พี่น้อง ได้ไข่ ได้ผักมาไว้แต่กินห่อเมี่ยงพี่น้อง ใส่หัวหอม กระเทศ นี่แหละจะไปเอา ไปจะเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะจ๊ะเนาะ ไปจะเฮ็ดน้ำยาขนมจีน ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไรดอกจ้ะเอามาไว้หนักนะจ๊ะเนาะ แล้วก็บักนาวจ้ะที่เขาขาดไปเลยบักนาวนะจ๊ะเนาะ แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องย่างไปไม่แก่ ตอนดีนะตอนเข้าไปคนบ่ค่อยคนคิวบ่บ่มีนะจ๊ะคิวบ่มีเลยตอนย้ายเข้าไปนะจ๊ะเนาะ คิวสิมีตอนย้ายออกมาแล้วนะจ๊ะ ตอนย้ายออกมาแล้ว อยากกินขนมปังไม่ได้กินขนมปังมาหลายมื้อแล้วจ้ะ แค่นี้ก็ไปพ้อกันคลิปใหม่แล้วจ้ะเด้อฮ้อน นะจ๊ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ะบ๊ายบายจ้า